หน้าทีนี้ไม่ว่าจะหันไปทางไหน ก็มีแต่ Disney+ Hotstar เพื่อขยี้ให้ทุกคนได้สตรีมกันจนคุ้มเกินราคา จอดอ Just Do It จะพาทุกคนถูตะเกียงเรียกหาจินนี่ ช่วยกันคุ้ยหาคอนเทนต์เพชรในตม ที่ซ่อนอยู่ในสตรีมมิ่งอารมณ์ดีเจ้านี้ครับ
Come on, baby. Do the magic hand thing.
นอกจากนี้เราก็ขอป้ายยา soundbar 2 รุ่น 2 สไตล์ จาก JBL ที่จะเติมเต็มประสบการณ์การดูหนังที่บ้าน ให้ได้อรรถรสมากยิ่งขึ้น สำหรับตัวแรกเหมาะสำหรับคนที่อยู่คอนโดแบบผม Jerry HT อย่าง JBL Link Bar Smart Soundbar น้ำหนักแค่ 2.5 กิโลกรัม ที่เป็นมากกว่าแค่ลำโพงเสียงดี เพราะมาพร้อมกับระบบ Android TV Built-in ให้ในตัว ใครที่ใช้ทีวี LG หรือ Samsung ก็ไม่ต้องลำบากเปลี่ยนโซนไปประเทศอินเดีย เพื่อโหลดแอป Disney Plus Hotstar อีกต่อไป และ smart ขึ้นไปอีก โดย Google Assistant AI ผู้ช่วยอัจฉริยะสามารถสั่งการได้ด้วยเสียง ผ่านไมโครโฟนที่ติดมาในตัวทำให้ควบคุมอุปกรณ์ IoT ที่รองรับภายในบ้านได้ เปลี่ยนทีวีธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นสมาร์ททีวีไปโดยปริยาย OK Google launch Disney Plus Hotstar.
Opening Disney Plus Hotstar.
3, 2, 1, action.
เรื่องแรกที่จะชวนดูกัน คือ Inside Pixar สารคดีเบื้องหลังที่พาเราไปตีท้ายครัว Pixar Animation Studios ให้เห็นว่าเหล่าผู้สร้างแอนิเมชันสุดแหวกเขามีวิธีคิดและการทำงานอย่างไร กว่าจะมาเป็นหนังแอนิเมชันเรื่องหนึ่ง หรือไขความลับการแปลบทภาพยนตร์ เพื่อให้คนทั้งโลกได้อินอย่างเท่าเทียม แต่ละตอนก็ขนาดพอดีคำ ไม่เกิน 15 นาทีเท่านั้น ใครอยากเติมไฟครีเอทีฟให้ตัวเอง เรื่องนี้คือคำตอบเลยครับ
I know it's in there. I just don't know exactly what it is yet.
ปลดแอกอิสรภาพจากทรราชทางความคิด โดยบทเพลงแรปสะเทือนโลก Hamilton
Ladies and gentlemen, welcome to the show.
บันทึกการแสดงสุดปังของละครเวทีแห่งศตวรรษจากลินมานูเอล มิรันดา ผู้นำประวัติศาสตร์อเมริกา มาพลิกมุมใหม่ให้บึ้มกว่าที่เคย จะเป็นอย่างไรถ้าคนก่อตั้งประเทศไม่ได้มีแค่ผิวสีเดียว แต่คือทุกชาติพันธุ์
And if we win our independence, is that a guarantee of freedom for our descendants? Or will the blood we shed begin an endless cycle of vengeance and death with no defendants?
นอกจากการแสดงที่ปล่อยของกันมาแบบไม่มีกัก บทเพลงก็ดุเด็ดเผ็ดเดือด เพราะมันไม่ใช่musical อย่างที่คุ้นหู แต่เป็นส่วนผสมของ R&B ป๊อป และโซลร่วมสมัย คนที่ดูมาแล้วต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ทรงพลังและขับเคลื่อนสังคมอย่างแท้จริง
When you're gone, I'll go mad. So don't throw away this thing we had. 'Cause when push comes to shove, I will kill your friends and family to remind you of my love.
My mom said that you're homeless. Is that true?
No, I'm not homeless. I'm just houseless. Not the same thing, right?
ซึมซับภาพทิวเขาอันงดงามที่แฝงไปด้วยความเปลี่ยวเหงาร้าวรานของ Nomadland ภาพยนตร์ดีกรีออสการ์สสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแห่งปี พาทุกคนตามติดชีวิตของเฟิร์น หญิงไร้บ้านที่อาศัยอยู่บนรถตู้ร่อนเร่ไปทั่วสหรัฐอเมริกา
I live in there. It's my home.
ระหว่างทางเธอก็ได้พบกับผู้คนมากหน้าหลายตา ที่มอบความหมายให้กับคำว่าบ้านแตกต่างกันออกไป เบื้องหลังชีวิตของเขาและเธอ คือความโหดร้ายของระบบทุนนิยม ที่สร้างมาเพื่อกดขี่คนตัวเล็กตัวน้อย สัมผัสฝีมือการกำกับที่แสนละเมียดละไมของโคลอี้เจาผู้กำกับหญิงมากวิสัยทัศน์ที่กำลังจะก้าวเป็นผู้กำกับหนังซูเปอร์ฮีโร่ฟอร์มยักษ์อย่าง Eternals
Intelligence, stamina, courage, and heart.
ออกผจญภัยหนาวสุดขั้วไปกับโทโกฮัสกี้แสนรู้ ที่เป็นความหวังของหมู่บ้านนำทีมสุนัขลากเลื่อนทำภารกิจขนส่งเซรุ่มสุดทรหด เพื่อรักษาโรคร้ายที่กำลังระบาดหนักในเมือง
You see that storm on the horizon? Only one man and one dog can make that run.
ฝ่าพายุหิมะที่โหมกระหน่ำไปกับวิลเลม ดาโฟ นักแสดงเจ้าบทบาทจากสไปเดอร์แมนภาคแรก ถ่ายทอดสายใยต่างสายพันธุ์ที่ค่อยๆพองโตขึ้นทีละน้อย ความน่ารักของเจ้าโทโก้ก็ยิ่งเกินต้าน
Well, good afternoon.
ในช่วงโควิดแบบนี้ได้น้องฮัสกี้มาส่งเซรุ่มเพื่อมากระตุ้นกำลังใจซะหน่อย แค่นี้วันของคุณก็ดีขึ้นทันตาแล้วครับ
What does he bring to the breed?
The heart of a survivor.
Are you ready for the best weekend ever? Yes, I am!
ฮาปนน้ำตาไปกับ Jojo Rabbit ภาพยนตร์ตลกร้ายกวนโอยสไตล์ไทก้าไวทีทีผู้กำกับ Thor Ragnarok ที่กลับมาทำหนังฟอร์มเล็ก ตีแผ่ความโหดร้ายของสงคราม ผ่านสายตาของเด็กน้อย นามว่าโจโจ
Shit.
นาซีตัวกระเปียก ผู้มีฮิตเลอร์เป็นไอดอลคลั่งไคล้จนน้าหนวด เปลี่ยนเป็นเพื่อนในจินตนาการ
I don't think I can do this.
Was? Of course you can.
แต่แล้ววันหนึ่ง เขาก็ได้พบว่าแม่ผู้เป็นที่รัก ได้แอบลักลอบซ่อนเด็กหญิงชาวยิว ไว้ที่ห้องใต้หลังคา
Hi.
และนั่นก็ทำให้โลกใบน้อยของโจโจ เปิดกว้างขึ้นกว่าทั้งชีวิตที่ผ่านมา การันตีความเยี่ยมด้วยรางวัลออสการ์สาขาบทภาพยนตร์ดัดแปลงยอดเยี่ยม ถ้าคลิกดูแล้ว อย่าลืมเตรียมทิชชู่ซับน้ำตากันด้วยนะครับ
Nothing makes sense anymore. Yeah, I know, it's definitely not a good time to be a Nazi.
หลังจากที่ผมได้ลองใช้ JBL Link Bar ดูครบทั้ง 5 เรื่องไปอีกรอบ ผมก็ต้องขอชื่นชมในเรื่องของคุณภาพเสียง ที่ทำออกมาได้น่าทึ่งกว่าที่คิดไว้ ลำโพง 6 ตัวที่มีกำลังขับ 100 วัตต์ ก็สามารถกระจายเสียงได้เต็มห้องเลยทีเดียว แต่ถ้าคุณเป็นคอหนังสาย hardcore อยากให้มันกระหึ่มกว่าเดิม ผมก็ต้องขอแนะนำให้ซื้อซับวูฟเฟอร์เพิ่ม อย่างเจ้า JBL SW10 ที่มีราคาโปรโมชั่นที่ 7,990 บาท จากปกติที่ 15,000 บาทเลยทีเดียว แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วอยากซื้อ ช่วงก่อนวันที่ 31 สิงหาคม ปี 2564 ก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มครับ เพราะ Mahajak เขาใจป้ำแถมให้คุณไปฟรี ๆ เลย JBL Link Bar ยังมี HDMI มาให้ถึง 4 พอร์ต หนึ่งในนั้นคือ ARC ทำให้สามารถควบคุมอุปกรณ์ที่ต่อกับ soundbar ได้อีกด้วย จะต่อเครื่องเล่น Blu-ray หรือเครื่องเกม Play 5 ก็ Pass Through ได้ถึง 4K HDR เลยทีเดียว soundbar ครบเครื่องตัวนี้ สนนราคาที่ 16,900 บาท ดูรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ที่ Mahajak .com หรือ Facebook Mahajak Living
มาต่อกันที่ผมแชมป์ธกิจ ที่เพื่อนๆรอบตัวต่างรู้กันดี ว่าผมเป็นสาย home en เน้นกระหึ่ม พูดถึงเรื่องเสียงแล้วก็ต้องรอบทิศทาง ถึงจะมีห้องดูหนังลำโพงรอบตัว แต่ก็มีอยู่หลายวันครับ ที่ผมอยากจะนอนกลิ้งดูหนังและซีรีส์บนเตียง JBL Bar 5.1 เลยมาช่วยตอบโจทย์ผมตรงนี้ รุ่นนี้เขาโปรยไว้เลยว่า เป็นที่สุดแห่งประสบการณ์ดูหนัง พร้อมเปลี่ยนนิยามใหม่ จากลำโพง soundbar เป็น home theater 5.1 ไร้สาย มาพร้อมลำโพง surround wireless 2ตัวแยกซ้ายขวา แค่ถอดลำโพงมาวางด้านข้าง คุณก็สามารถสัมผัสประสบการณ์ เสียงกระหึ่มรอบทิศทาง นอกจากนี้ยังมีลำโพงซับวูเฟอร์ไร้สายขนาด 10 นิ้ว เสียงเบสหนักแน่น เทพพอที่จะเป็นเซต home end เหมาะสำหรับใครก็ตามที่ไม่อยากต่อสายระยงระยางแบบนี้ และด้านหลัง soundbar มีพอร์ต HDMI 3 ช่อง รองรับการแสดงผล 4K Bluetooth รองรับ Dolby Digital Dolby Pro Logic 2 และ DTS ให้ภาพยนตร์ เพลง และการเล่นเกมของคุณ สนุกมากขึ้นกว่าที่เคย มาพร้อมแอปพลิเคชัน JBL Sound Shift ที่สามารถสลับอุปกรณ์ใช้งานได้ทันที ครบครันขนาดนี้ก็ขอเปิด list ของดีด้วย Ford v Ferrari หนังรถซิ่งอิงประวัติศาสตร์ ที่พร้อมพาคุณเหยียบคันเร่ง ในทัวร์นาเมนต์ระดับตำนานเลอมอง 24 ในปี 1966 เมื่อค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่ในอเมริกาอย่าง Ford ต้องงัดทุกกลเม็ดเพื่อสร้างรถแข่ง ที่จะสามารถเอาชนะตัวพ่อแห่งโลกยานยนต์
And how long did you tell them that you needed? 200, 300 years?
90 days.
ยอดนักแสดงแมตต์เดมอนและคริสเตียนเบล รับบทเป็นสองคู่ซี้แคโรลเชลบี้และเคนไมลส์
We heard he's difficult.
No, Ken's a puppy dog.
ที่ช่วยกันสร้างม้าเหล็ก GT40 Mark II บรรพบุรุษของรถซิ่ง Ford GT
Go ahead, Carol. Go to war.
Thank you, sir.
นี่คือผลงานลุ้นจิกเบาะด้วยเสียงเครื่องยนต์ที่ดุดัน และการแสดงเข้าขั้น Masterpiece
You ready?
I was born ready, Mr. Shelby. Hit it.
ลุ้นจากความมันก็ระทึกกันต่อกับหนังสยองเปื้อนอาถรรพ์ The Empty Man เป่าเรียกผี
Who's the empty man?
ผลงานเจ๊งยับประจำปี 2020 แต่อีกไม่นานเราเชื่อว่าหนังเรื่องนี้จะกลายเป็นเขาคลาสสิก
Yeah, no.
เรื่องราวการสืบคดีผีปากขวด ที่ออกมาอาละวาดกลืนกินผู้คนในเมืองอย่างลึกลับ แต่ยิ่งล้วงลึกไปเท่าไหร่ จากตำนานพื้นบ้านชวนเพ้อฝัน มันกลับมีเงื่อนงำโยงใหญ่ไปถึงลัทธิประหลาดที่พยายามจะอัญเชิญพลังอันชั่วร้ายให้มีตัวตนขึ้นมาจริงๆ เราขอเตือนไว้เลยว่า นี่ไม่ใช่ผลงานสยองขวัญบ้านๆไม่มีการเดินเรื่องตามสูตรเดิม แต่เป็นหนังสืบสวนสไตล์เซเว่น
Oh, what's in the box?
ที่พร้อมท้าทายสติและความคิดของคนดู ถ้าไม่ชอบเป็นบ้าก็อาจจะเกลียดเข้ากระดูกดำ สยองแบบฝรั่งก็มาต่อกันด้วยความขลังแบบไทยๆ โดยผลงานสยองขวัญโหดเลือดสาดจากปีพ.ศ. 2545 ช่วงเวลาที่ใครต่อใครก็ต้องออกไปรอหน้าตู้โทรศัพท์หลังเที่ยงคืน แล้วกดเบอร์ 999 ต่อติดตาย เรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นสุดเหี่ยวที่อยากลองดี โทรเบอร์มรณะ หากใครโทรติดจะสามารถขอทุกสิ่งที่ปรารถนาได้ แต่มีข้อแม้อยู่ว่าได้แล้วต้องตาย
ฉันไม่เคยโทร ไม่คิดจะโทร แล้วฉันก็ไม่อยากให้พวกเธอโทรด้วย
นี่คือหนังสยองขวัญระดับตำนาน รสชาติความโหดแบบเดียวกับหนังโกงตาย Final Destination ที่ชวนให้เราคิดถึงความใจกล้าบ้าบิ่นของหนังไทยในวันวาน
你想让新娘子等你一个人哦？
โหดมาเยอะขอหวานสักนิดกับ You Are the Apple of My Eye หนังรักยอดซึ้งจากประเทศไต้หวัน ใช่ครับสำหรับผมไต้หวันเป็นประเทศ ขายกันแบบให้เห็นภาพชัดๆง่ายๆ นี่คือแฟนฉันฉบับไต้หวัน พาย้อนรักวัยเรียนของหนุ่มกากและสาวเนิร์ด เรื่องราวดูเผินๆ อาจไม่มีอะไรแปลกใหม่ แต่ถ้าถามถึงความอิ่มเอมใจ บอกเลยว่าเต็มกำลังสูบทั้งซีนน่ารักน่ารักและเคมีพระนางที่ดูกี่ทีก็แพ้ยับครับผม
我也很喜欢当年喜欢你的我。你永远是我眼中的苹果。
ปิดท้ายให้สมแบรนด์ดิสนีย์ก็ต้องเป็นแอนิเมชันสิครับ มุ่งหน้าสู่ป่าลึกลับกับ Gravity Falls ผลงานขวัญใจชาว Disney Channel ส่งตรงความบันเทิงถอดสมอง จากทีมผู้เขียนบท The Mitchells vs. The Machines พร้อมเปลี่ยนวันธรรมดาให้เต็มไปด้วยเสียงฮา
Monster Hunt! Monster Hunt!
กับเรื่องราวช่วงฤดูร้อนสมองหลุดของสองพี่น้องตัวแสบที่ถูกส่งตัวไปช่วยลุงแซนขายของณเมืองที่เชื่อกันว่าเต็มไปด้วยเรื่องลึกลับชวนขนหัวลุกและความสยองสุดอย่างคาด
This is it! This is it! What was that noise then? I heard a monster noise.
นี่คือความสนุกปนลึกลับแบบฉบับเดียวกับ Scooby-Doo ดูแล้วบอกเลยว่าต้องร้องอู้หู จะเพี้ยนหลุดโลกแค่ไหนต้องไปลองดูกันเองครับ
The future is in the past. Onward, Aoshima!
Test เสียงครบ บันเทิงหมดครบทุกรสชาติ ขอบอกเลยครับว่า JBL Bar 5.1 สามารถตอบโจทย์ความอิ่มเอมของคนรักหนังได้ทุกอณู โดยเฉพาะความสะดวกสบาย อยากได้เสียงกระหึ่มรอบทิศทางแบบในโรง ก็ง่ายนิดเดียว เป็นเจ้าของโรงหนังที่คุณเลือกความสนุกเองได้ ด้วย JBL Bar 5.1 สนนราคา 19,900 บาท รายละเอียดเพิ่มเติมที่ Mahajak .com ผู้นำด้านเครื่องเสียงของเมืองไทย
Oh, this is going to take some really great training music.
Sorry, just <clears throat> gotta keep talking.
ก่อนจากกันไปมาแชร์กันหน่อยครับว่าหนังหรือซีรีส์บน Disney+ Hotstar เรื่องไหน คือที่สุดของคุณ
และลองโหวตกันหน่อย ระหว่าง JBL Link Bar หรือ JBL Bar 5.1 คุณสนใจรุ่นไหนที่สุด ถ้าคุณรักความบันเทิง ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด Exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่
จอดอ JUST do it พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย